สวัสดีครับ
ไปไม่เป็นจานเป็นนะ
ก็จะมา กรอก ID PLAN นะครับ ก็เข้าไปที่ Google คำพิมพ์ว่า ID PLAN นะครับ คลิก จากนั้นไปที่ Login
โอ้ย เก็บกระเป๋าไปอย่างนั้นแหละ
อันนี้มันรหัสผมใช่ไหม
ใช่
รหัสท่านคืออะไร
นี่ไม่เก็บอะไรสักอย่าง
นะครับเดี๋ยวก็กรอกรหัสครับ
เก็บก็ต้องเอาออกนะโอ้เหนื่อย
อันนี้คือรหัสของครูธนกรภูมิพันธ์ นะครับอันนี้ ให้ถูกนะเพื่อน โอ้โหหล่อเลยรูปโอ้ <laughs> นะครับ
แน่
ก็ฮะ
ประวัติผู้วิจัยรู้ใส่
หลังสุด หลังจาก บัตรวันนั้นกรม พระผนวก
เอาส่งวิจัยดิส่งวิจัย
นี่ติ๊กเข้าไปที่
บอกใครเราบอกใคร กำลังจะเข้าเล่มครับ
นะครับ จะเห็นได้ว่าเราจะต้อง
แกะของเก่าเปล่า
ทำปี63 นะครับ
แก่ที่ไหนมีรอยแม็กอยู่
ส่วน62กับ61นี่ เราทำเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับพี่ไม้
นะครับ เราต้องทำตั้งแต่บนสุดยันล่างสุดถึงจะครบกระบวนการ
จำการ
นะครับเริ่มก็คือติ๊กข้างบน ติ๊กข้างบนอย่างเดียวก็เป็นรายงานการพัฒนาตนเองของเก่า เราต้องมาติ๊กว่าเรา ได้พัฒนาหรือไม่ได้พัฒนานะครับ
นี่เดี๋ยวมัน โอ้เหลือตั้งเยอะนะ
เนี่ยเพื่อนอ่านบอกว่าเรียนรู้ด้วยตนเองอะไรเนี่ย ถ้าจะไม่มีปัญหาคือ
คนน้องกล้วย
ทำการพัฒนานะครับ โอ้โห เยอะจัง <laughs> เพื่อนนี่โอ้โห เพื่อนนี่ขายฝันเยอะจังเลย
อ๋อแสดงว่าอันเก่าที่เราทำไว้แล้วเรา
โอ้ อันนี้ ใช่ อันนี้คือขายฝันเมื่อปีที่แล้ว โอ้โหเพื่อน
<laughs> ขี้โม้
ขี้โม้เนี่ยนะครับผลของการขี้โม้เยอะไปหน่อยดูครับยังมีแผนขออีก5-6 อันแผน3อีก4อัน รวมเป็น2แผนนี่เป็นเท่าไหร่ไม่รู้ นี่เพื่อนอ่านต้อง
ID plan ID plan
เนี่ยเนี่ยนะครับสมมติว่า
คุณนายเสร็จแล้วไหน ID plan ไหน
ก็ไปที่ตัว E เพื่อนต้องบอกว่าได้รับการพัฒนาไหมถ้าไม่ได้รับการพัฒนาเขาบอกว่าสาเหตุ ไหนวะ
ซื้อนมมา
สาเหตุว่า
ใครเขาบอกไม่ใช่
ไม่มีหลักสูตรข้อจำกัดหรืออะไรเนี่ยถ้าไม่ได้รับการพัฒนาแต่ถ้าได้รับการ
ไม่ใช่รู้หรอว่าทำไม
ไม่ได้อยู่ชั้นบน
พัฒนาก็ จะต้องบอกว่า
อยู่ชั้นล่างนี่แหละมันไม่ขึ้นมาชั้นบนหรอก
พัฒนาด้วยอะไร ด้วยตนเองวิทยาการหรือแบบอื่นๆนะครับแล้วก็บอกว่า ตั้งแต่ วันที่เท่าไหร่ถึงเดือนอะไร
นมไม่ได้กิน
มีพี่หนุ่ม
แล้วก็แหล่งเรียนรู้เนี่ย
บอกขวดจะอยู่ชั้นล่างนมจะอยู่ชั้นบนมันจะขึ้นมาได้ไง
ตรงนี้ต้องติ๊ก แล้วก็ ตรงนี้ติ๊ก แล้วก็ตรงนี้ติ๊กแล้วก็ตรงนี้ติ๊กชั่วโมง
ไปเอาลงเลย
อันนี้ขายฝันไว้ว่าทำแผ
ลงให้เด้
นการฝึกอาชีพคือ learning ด้วยตนเองใช่ไหมครับ
แล้วลงใช้ยัง
self learning
ฮะ
ก็เลือกวันเวลา
เอาอยู่นี่ก๊อปปี้ได้
สักวันหนึ่ง เอาเป็นปี
อย่าทำอย่างนั้น
เอ้ย
เอาไปคิดว่าก๊อปปี้ดอกเลย
เอาตาม
แล้วก็เปลี่ยนให้ปก
ที่นี่นะ
ไม่ดีไม่ดี
ก็เอาสั
อย่าสอนสิ่งที่ดีให้น้องนะเอาเหรองานวิจัยเขาทำมา
อย่าสอนน้อง
ก 8 ชั่วโมงแล้วกันเนาะ
เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนเพื่อให้เรียนเด็กมันดีขึ้น
เอา7 ชั่วโมงกัน 7 ชั่วโมงแล้วกันนะ
มันต้องเก็บข้อมูลแบบแรกอ่ะให้เด็กมันเรียน
รำคาญว่ะมึงไม่หยุดพูดเลยตั้งแต่เข้า
นะครับ ใช่
ไม่เอาสัก3
ไม่
วันเลย
ฮะ
ไม่เอาสัก3 วันเลย 21
21เลยเหรอโอ้โหเพื่อนโหดร้ายจริง
ขี้โม้
3 วันก็ต้อง 3 วันก็
แล้ว
ต้อง
บอกเข้ามาเนี่ย
นี่มันอะไรเดือน11เหรอ1 เดือน 11อ๋ออันนี้เพื่อนบอกไว้ปีที่แล้วนะ แต่ความจริงถ้ามันในนั้นเรามีอบรมจริงๆเราก็โฟกัสอยู่ช่วงนี้แต่อันนี้มันช่วงยาว
อืม เออมันเป็นแค่ช่วงเวลาใช่ไหมแต่มันจะอยู่ตรงไหนก็ได้
อันนี้ เราก็ตกลงไป อันนี้แล้วการพัฒนา
อะไรนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งอยู่สองคนเนี่ย
ก็อันนี้ก็เหมือนกันทำไปครบจนครบ
เขาจะมาพอต่อสาม
แล้วก็
แล้วทำไมต้องถือไมค์
อัด YouTube อยู่อัด YouTube อยู่ครับเนี่ยแต่ว่าผมก็มั่ว
แล้วเสียงมันจะเข้าไหม
เข้าครับ
สี่คน
ผม
อะไร
แล้วก็ถัดไปคุณครบ อันนี้ คุณครบ
แสดงว่าเราต้องทำให้ทุกอันที่เราวางไว้ใช่ไหม
ใช่ต้องทำนี้ก่อนเพราะว่าถ้างั้นมันจะ ไม่ได้รับการพัฒนามันจะสาเหตุไม่ได้
ย่ายังไม่กลับเหรอพี่ชาย
อันเนี้ย เนี่ย3 อันแล้วค่อยไปทำอันนี้ อันนี้คือขั้นแรกเลย
อืม
โอ้ท่านผมเหนื่อยเลย เอาจบขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ
<laughs>